บุษบาตาคลี ตอนที่ 16 บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดย ใกล้ลุ่งไหวนิพัฒกุล หลังจากหลานๆแยกย้ายเข้าห้องไปพักผ่อน พี่ชัยก็ละเลียดวายพราง เล่นเปียโน อึดใจใหญ่ๆ จมูกของเขาก็ได้กลิ่นน้ำหอม แม้จะไม่หันไปมอง ก็รู้ว่าเป็นพี่ชายผู้พิสมัยในน้ำหอมกลิ่นนี้ และเพียงครู่บริเวณด้านหลังของเขาก็มีหัวเข่าจากผู้มาเยือนสัมผัสเป็นเชิงหยอก และไหล่ก็ถูกจับบีบเบาๆ พร้อมกับคำถามว่า นึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรถึงได้จิบไวน์เล่นเพลงไปด้วย พี่ชัยไม่ได้เงยหน้ามองพี่ชาย สายตายังคงอยู่กับคีย์บอร์ด แล้วก็บอกว่า ไม่มีอะไร แค่อยากเล่น แน่หรือ พี่ชัยไม่ตอบ กระทั่งเพลงจบ วิจักรที่เดินไปหยิบแก้วที่เคาน์เตอร์แล้วมารินไวน์สำหรับตัวเองก็ถามว่า ลูกสาวของหวานเป็นยังไงบ้าง ก็เข้าห้องนอนไปแล้วครับ พี่อยากพบเขาไหมล่ะ ผมจะได้เรียกให้ เพิ่งไปตะกี้นี่เอง ไม่ดีกว่า แต่พี่มาก็ดีแล้ว ผมว่าพบเขาหน่อยดีกว่านะ จะได้รู้จักกันไว้ รบกวนเด็กๆเปล่าๆ พี่ชัยไม่ฟัง อึดใจเขาเดินกลับมาจากด้านหลังบ้าน พร้อมกับเด็กสาวที่อยู่ในชุดกางเกงขาสั้นเหนือเข่าเสื้อยืดคอกลมสีขาว กลางเก่ากลางใหม่ เดินตามหลังเข้ามาโดยทีท่าหงอๆ พอสบสายตาเขา เด็กสาวก็ยกมือขึ้นไหว้โดยอัตโนมัติ ไหว้พระเถอะลูก ไม่เห็นตั้งนาน โตแล้วสวยขึ้นมาก บุษบาไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไร จึงได้แต่ยิ้มแย่ๆ ลุงวิจักรพ่อของพี่ปลาวานพี่เสือน้อย เขาเป็นกัปตันขับเครื่องบิน ส่วนป้าศรีวันเป็นแอร์โฮสเตสเดี๋ยวป้าเขากลับมาจากทำงาน บุตรก็คงได้รู้จักป้าเขาอีกคน พี่ชัยทำให้บรรยากาศตรงนั้นไม่อึดอัดจนเกินไป ยายสบายดีนะบุตร วิจักรเป็นฝ่ายชวนคุยบ้าง ตอนนี้อาการของยายก็ยังทรงๆอยู่ค่ะ บุตรสบายมั่นใจว่าเขาคงรู้ทุกอย่างจากปากของลุงพีทแล้ว หรือไม่ก็คงรู้จากปากแม่ของเขา แต่เมื่อเป็นคำถามในเชิงถามเพื่อให้มีเรื่องคุยกันบุษบาจึงตอบไปตามเนื้อผ้า ความอึดอัดใจเริ่มคลายลง แต่ถึงอย่างไร บุษบาก็อดนึกถึงเรื่องที่ป้าเรียมเคยเล่าให้ฟังไม่ได้ เขาเป็นคนรักแรกของแม่หวาน เป็นผู้ชายคนแรกของแม่ และชีวิตของแม่ที่ผกผันไปจนกระทั่งกลายเป็นเมียเช่า เขาก็น่าจะมีส่วนด้วย มองใบหน้าของเขาอย่างผิวเผิน บุษบาก็เห็นถึงความมีสง่าราศีตามประสาของคนที่ถูกฝึกฝนอบรมจากโรงเรียนและสังคมมาเป็นอย่างดี เพราะบุคลิกของพี่ศิวัตรและเพื่อนของเขาหลังจากผ่านโรงเรียนเตรียมทหารไปได้2 ปี ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน แต่นี่เขาอยู่ในกฎระเบียบและอยู่ในสังคมที่เน้นเรื่องบุคลิกภาพเขาจึงดูเหมือนจะหนุ่มและหล่อกว่าลุงพีชเสียด้วยซ้ำ แต่เท่าที่บุษบารู้มาสองพี่น้องก็มีอายุห่างกันเพียงปีสองปีเท่านั้น คนโตหล่อเนียบตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าส่วนคนน้องหล่อเรียบๆแต่มีความ smart และบุคลิกภาพเฉพาะตัวที่โดดเด่นเช่นกัน อาจจะเป็นเพราะลุงพีชโตอย่างเป็นธรรมชาติและลุงพีชเองก็เป็นคนที่อ่านหนังสือและอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างหรูหราลุงพีชเองจึงไม่ด้อยจนเห็นความแตกต่างเมื่ออยู่ใกล้ๆกับผู้เป็นพี่ ถ้าคิดถึงยายก็ให้ลุงพิชัยขับรถพาไปเยี่ยมหรือไม่ก็ลองหัดขึ้นรถไฟกลับตาคลีดูสมัยที่พวกลุงมาเรียนอยู่กรุงเทพใหม่ๆพวกเราก็นั่งรถไฟกลับไปกันเองเนาะอายุเท่าๆกับบุตรนี่แหละ เรามันผู้ชายแต่บุตรเป็นผู้หญิงให้นั่งไปคนเดียวก็คงไม่ดีพี่ชัยขัดขึ้น คงไม่ใช่คนตาขาวหรอกมั้ง ถามแล้วเขาก็เลิกตาขึ้นพลางมองบุษบาสำรวจใบหน้าที่งดงามไปด้วย ก็ถ้าคนอื่นเขาทำได้เราก็น่าจะทำได้ค่ะพอได้ยินคำตอบสองพี่น้องสบตากันพี่ชัยเลยถามต่อ แล้วเคยนั่งรถไปไหนมาไหนบ้างไหม ก็เคยขึ้นรถไฟไปลพบุรีกับเพื่อนๆเพราะอยากลองขึ้นรถไฟกันถึงลพบุรีก็รออีกขบวนกลับแล้วก็ขึ้นกลับไปที่บ้านเพื่อนที่เนินมะกอกคือไม่รู้ว่าจะขึ้นรถไฟไปไหนกันนะคะ ก็ถือว่ามีความเป็นนักผจญภัยแล้วเคยอยากนั่งรถไฟไปไหนบ้างไหมเป็นคำถามของวิจักร อยากนั่งไปเชียงใหม่ค่ะอยากรู้ว่าทางเหนือเป็นอย่างไรแล้วก็อยากนั่งให้มันไกลกว่าที่เคยนั่งด้วย เมื่อเช้าก็บอกว่าอยากไปภูเก็ตพี่ชัยเย้า สมัยแกอายุเท่าๆบุตรก็อยากไปโน่นมานี่เหมือนกันแหละถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นแกเคยแอบนั่งรถไฟไปประดังเบซามาด้วยแล้วจนโตขนาดนี้ก็ยังไม่ได้หยุดไปโน่นมานี่ หยุดไม่ได้เพราะก็ต้องหาเงินเข้ากระเป๋าครับท่านแล้วก็มีปัญญาไปแค่ประเทศไทยเนี่ยแหละไม่ได้เก่งแบบพี่ไปทั่วโลกหมดท้ายประโยคเป็นการเหน็บแนมแต่วิจักก็ไม่ได้ต่อปากต่อคำวกกลับไปหาประเด็นเก่า หาไปทำไมเยอะแยะลูกเต้าก็ไม่มี ก็หลานๆไงพาไปไหนด้วยถามว่ามีตังติดกระเป๋ามาไหมป้าให้เงินมาไหมสั่นหัวกันตะพึด ก็พวกมันก็รู้ว่าอามันมีเงินพ่อมันก็หัดให้เงินพวกมันไว้เยอะๆสิมีเงินเยอะก็สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยจะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกยังต้องใช้เงินอีกเยอะสอบชิงทุนครับใช้เงินกันเป็นเบี้ยได้ทุนก็ต้องควักนี่วันก็แว่วๆว่าจะเลิกบินละมีปัญหาสุขภาพไม่บินแล้วจะทำอะไรก็น่าจะลาออกมาหาอะไรทำมั้งอาจจะเปิดร้านอาหารใช้เงินอีกเยอะแยะแต่คุณนายเขาก็เริ่มดูทำเลไว้บ้างแล้วเขาโตมากับร้านอาหารเขาชอบทำงานบริการเขาก็คงอยากจะสร้างอะไรของตัวเองไว้เพื่อลูกๆบอกพลางวิจักก็มองหน้าบุษบาอย่างสำรวจไปด้วย แล้วเขาก็บอกว่า อ้าวเรามัวคุยกันเรื่องของเราเลยปล่อยให้บุตรยืนเคว้งลุงขอโทษนะ บุษบายิ้มแย่ๆในใจนั้นอยากจะบอกว่าคุยกันไปเถอะเพราะช่วงนี้บุตรต้องการเก็บข้อมูลของคนที่อยู่รอบๆตัวทุกๆคนให้มากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของลุงพีท แม้ไม่มีเสียงไก่ขันและไม่มีเสียงของยายร้องเรียกปลุกบุษบาก็ลุกขึ้นนั่งกำหนดทิศทางและเดินทางไปยังสวิตช์ไฟที่อยู่ตรงวงกบประตู ตั้งแต่รู้ว่ายายป่วยด้วยโรคร้ายและจะมีชีวิตอยู่กับเธอไปอีกไม่นานบุษบาก็ไม่เคยนอนหลับอุตุตื่นสายอีกเลยเพราะในขณะที่หลับจิตก็เป็นห่วงถึงวันพรุ่งนี้ว่าจะมีเงินพายายไปรักษาตัวจะมีเงินเลี้ยงดูให้ยายอิ่มหนำได้อย่างไร และถ้ายายจากไปเธอจะมีชีวิตอยู่ภายใต้ใบบุญของยายปราณีอย่างไรเป็นความกังวลใจอย่างมาก ช่วงเดือนกว่าๆแต่มันก็ทำให้บุษบารู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้น วันนี้จากตาคลีมาแม้ยายไม่ได้มาด้วยแต่บุษบากลับรู้สึกเหมือนมียายนอนอยู่ใกล้ๆยายมักจะพร่ำสอนเสมอว่าอย่านอนกินเดือนกินตะวันโดยเฉพาะตอนไปอยู่บ้านของคนอื่นให้ทำตัวให้เขารักและคิดถึงเมื่อต้องจากลา ระหว่างล้างหน้าแปรงฟันในห้องน้ำที่มีอยู่ภายในห้องนอนก็นึกถึงถ้อยคำที่ลุงทั้งสองพูดคุยกันจนทำให้บุษบาที่ครุ่นคิดตามตั้งแต่ก่อนพลอยหลับเริ่มมองเห็นอนาคตของตัวเองในวงการบันเทิงเป็นงานที่ยังไม่รู้หัวรู้ก้อยพอได้เข้าไปแล้วก็อาจจะต้องออกมาเป็นคนธรรมดาในวันหนึ่ง แต่งานอะไรเล่าจะทำให้ชีวิตลงหลักปักฐานมั่นคงสืบทอดไปถึงลูกหลานได้ คำพูดของลุงพีทเมื่อวานตอนที่คุยกับป้าฉลวยรวมถึงเรื่องทำของกินออกขายที่ยายบ่มเพาะมากระทั่งเรื่องที่ป้าศรีวันภรรยาของลุงวิจักรลาออกจากงานเพราะปัญหาสุขภาพต้องการทำธุรกิจร้านอาหารเพราะพื้นฐานครอบครัวที่ปักใต้มีร้านอาหารและตนเองก็อยู่ในงานของส่วนบริการตลอดมา ทำให้บุษบาเห็นว่าเธอจะต้องวิ่งเข้าหาป้าฉลวยหาวิชาทำอาหารเมนูแปลกๆติดตัวไว้และประการสำคัญป้าฉลวยเป็นแม่บ้านเป็นปากเป็นเสียงที่ลุงพิษรับฟังเพราะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านและอยู่ด้วยกันมานาน ถ้าป้าฉลวยเมตตาเธออีกคนทีนี้ละอะไรที่แอบหวังไว้ก็คงจะง่ายขึ้นเพราะทั้งพิมพรและพรรณรายทั้งคู่เป็นคุณหนูไม่ต้องหยิบจับงานอะไรก็คงจะอยู่ที่นี่อย่างคนที่คิดว่าคนอื่นๆต้องเป็นคนรับใช้ ส่วนป้าศรีวรรณบุษบามั่นใจว่าเมื่อได้เจอกันป้าเขาจะต้องมีเมตตาเธออย่างแน่นอนเพราะถ้าวันหน้าป้าเขาเปิดร้านอาหารที่นั่นจะเป็นที่ที่ให้บุษบาได้เรียนรู้ระบบงานรวมถึงสูตรอาหารเลิศรสหลากหลายเมนูจากที่คุ้นเคย และประการสำคัญถ้าได้แรงเชียร์จากป้าศรีวรรณอีกคนลุงพีทก็คงยอมทำตามใจของยายปราณีได้อย่างไม่ต้องสนใจคำครหาของใคร หลังล้างหน้าแปรงฟันบุษบาก็เดินมาที่ในครัวพบว่าป้าฉลวยกำลังง่วนอยู่กับงานตรงหน้า แต่พอถามว่าป้ากำลังทำอะไรอยู่และมีอะไรให้ช่วยบ้างป้าฉลวยก็บอกว่าที่กำลังทำอยู่ไม่ใช่อาหารสำหรับคุณคุณหรอกก่อนหน้าที่พิมพรและพันนารายมาอยู่ป้าฉลวยก็ต้องตื่นมาหุงหาข้าวเตรียมอาหารใส่บาตรพระเช่นสมัยที่คุณย่าของลุงพีทยังมีชีวิตอยู่ เช้าตรู่วันแรกบุษบาไม่เห็นบุญหลายป้าฉลวยก็บอกว่าเขาจะตื่นประมาณ6 โมงไปแล้วเพราะตื่นมาก็ไม่ได้มีอะไรทำส่วนของใส่บาตรไม่มีใครใส่ด้วยนอกจากป้าฉลวยและนานๆครั้งลุงพีทนึกจะออกคลึ้มอกคลึ้มใจตื่นมาใส่บาตรด้วย หลังจากป้าฉลวยบอกว่าไม่มีงานอะไรให้ช่วยหยิบจับบุษบาที่ตื่นแล้วจึงถือโอกาสออกสำรวจอาณาบริเวณบ้านตั้งแต่เช้าตรู่ เป้าหมายแรกคือบริเวณเรือนชั้นเดียวที่ไฟฟ้าด้านหน้ายังสว่างอยู่ หญิงสาวเดินไปจนใกล้ก็เห็นว่าน่าจะเป็นห้องทำงานวาดรูปของลุงพีทที่เคยพูด เดินไปถึงหน้าต่างกระจกมองไปด้านในในห้องไม่มีใครบุษบาจึงขยับไปที่ประตูพอลองหมุนลูกบิดก็เห็นว่าไม่ติดล็อกจากด้านใน หลังเปิดประตูความรู้สึกแรกคือกลิ่นสีอ่อนๆและภาพเบื้องหน้าตามข้างฝาและบนขาตั้งเฟรมละลานตาไปด้วยรูปวาดมีตั้งแต่รูปวิวทิวทัศน์รูปวัดรูปคนและรวมถึงรูปที่ดูไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร บุษบาถือวิสาสะเดินไล่ไปทีละรูปจนกระทั่งไปเห็นว่าภายในอาคารมีห้องปิดอยู่อีกห้องและมีเสียงพัดลมคลางหึ่งหึ่ง บุษบาไม่รู้ว่าใครพักอยู่ที่นี่แต่พอจะขยับตัวออกจากห้องก็ได้ยินเสียงถามเป็นเสียงงัวเงียของลุงพีท ใครอ่ะ บุตรเองค่ะลุง อ้าวมาทำอะไรแต่เช้าตรู่ เสียงนั้นยังเหมือนว่ายังคงอยู่บนที่นอน บุษบาที่ยืนอยู่หน้าห้องจึงตอบไปว่า บุตรออกมาเดินเล่นเห็นว่าประตูไม่ได้ล็อกก็เลยเสียมารยาทเดินเข้ามาดูรูปวาดไม่คิดว่าลุงจะอยู่ที่นี่เมื่อคืนลุงลงมาวาดรูปเราก็ขี้เกียจกลับขึ้นไปนอนข้างบน เสียงของเขาเหมือนว่าเจ้าตัวยังคงนอนอยู่ที่เดิม งั้นบุตรไม่กวนลุงแล้วนะคะ การตอบรับด้วยเสียงกระเสาของเขาทำให้บุษบารู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงอย่างประหลาดเธอลองบิดลูกบิดถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปตามประสาเด็กที่มีความอยากรู้ไม่เดียงสาอ่อนต่อโลก ในช่วงเวลานี้บางทีบรรยากาศและโอกาสนี้ นึกแล้วบุษบาที่รู้ว่าหากเสนอตัวจนเกินงามจะเป็นเรื่องไม่ดีก็รีบสาวเท้าออกไปยังบริเวณโรงเก็บรถ ส่วนข้างบ้านหน้าบ้านและอีกฝั่งของตัวบ้านซึ่งเป็นบ้านของลุงวิจักรบ้านหลังนั้นยังเงียบกริบ บุษบาได้โอกาสพิจารณาตัวบ้านหลังใหญ่และบ้านหลังที่อยู่ใกล้ๆกันในรั้วรอบขอบสูงโดยไม่ต้องมีความหวั่นเกรงสายตาของใครก็เห็นว่ารากฐานของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญยิ่งแต่อะไรก็ไม่เท่ากับบุญภาวาสนาส่งให้ชีวิตพลิกผันในทางต่างๆนานาได้ ยายแหวนกับยายปราณีเกิดที่เดียวกันโตมาด้วยกันแต่เพราะมีจุดหักเหของชีวิตที่ต่างกันชีวิตของยายปราณีจึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านอัครเดชนี้ และเวลานี้ลูกๆหลานๆของยายปราณีทุกคนก็สุขสบายกินอิ่มนอนหลับมีอนาคตที่สดใส ส่วนหลานของยายแหวนเป็นเพียงผู้ที่พวกเขานึกสมเพชเวทนาหาหนทางช่วยให้หลุดพ้นจากโคลนตม ซึ่งถ้ามองในแง่คำว่านับเป็นวาสนาของชีวิตอีบุษบาคนนี้ก็มองได้แต่ถึงอย่างไรก็ไม่เท่ากับหนึ่งสมองและสองมือที่จะพานาวาชีวิตเดินไปข้างหน้า เพื่อให้คนทั้งหลายได้รู้ว่าหลานยายแหวนลูกแม่หวานคนนี้เป็นและมีทุกสิ่งด้วยกำลังกายกำลังความคิดและสติปัญญาของตนเองด้วย คิดได้ดังนั้นบุษบาจะขยับเท้าเดินกลับไปหลังบ้านเพื่อไปประจบประแจงช่วยป้าฉลวยทำงานเรียกความเมตตา แต่ยังไม่ทันจะก้าวไปจากบริเวณนั้นก็ต้องชะงักเท้าเพราะทางประตูด้านหลังบ้านเล็กมีเสียงของลุงวิจักรดังขึ้น บุษบารีบหันไปหาก็พบว่าเขาอยู่ในชุดกางเกงผ้าร่มขาสั้นเต๋อเสื้อกล้ามสีน้ำเงินสวมรองเท้ากีฬาและมีผ้าขนหนูผืนเล็กพาดอยู่ที่คอ ใบหน้าของเขาเกลี้ยงเกลา ดวงตามีความอิดโรยเพียงวูบเดียวก็พลันสุขใส ตื่นแต่เช้าแต่มืดเลยนะบุตรสวัสดีค่ะลุงว่าพลางบุษบาก็ยกมือไหว้แล้วเขาก็ยกมือรับไหว้ทันทีเช่นกัน ไม่ต้องสวัสดีแบบนี้ทุกวันหรอกมันดูเป็นทางการเกินไปแค่ยิ้มให้แล้วก็ขานรับอะไรก็พอแล้ว ค่ะ นอนไม่หลับหรือว่ายังไงถึงได้ตื่นแต่เช้าตรู่ ก็แปลกที่แล้วก็ยังคิดถึงยายแล้วบุตรก็เคยตื่นแต่เช้ามาหลายปีก็เลยออกจากห้องมาเดินดูอะไรอะไรนี่ว่าจะกลับไปช่วยป้าฉลวยทำงานแล้วล่ะค่ะลุงก็กำลังจะออกไปวิ่งในซอยนี้แหละถนนมันเชื่อมกันอยู่กับสวนสาธารณะใหญ่ตรงโน้นเช้าเช้าเย็นเย็นมีคนไปออกกำลังกายกันมากพอดู บุษบากลืนน้ำลายลงคอไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเขาต่อและเหมือนคนที่มีอายุจะรู้เขาจึงตัดบทลุงไปก่อนนะอ้ออย่างไรวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะขอให้ท่านเข่งเห็นแล้วเมตตาอยากปั้นให้เป็นดารามีหนังเล่นต่อเนื่องหลายๆเรื่องเลยนะเป็นดาราเป็นดาวค้างฟ้าในวันหน้าเลยนะขอบคุณค่ะคราวนี้บุษบายกมือพนมรับพรและไหว้ด้วยความเต็มใจ ระหว่างที่เดินไปหาป้าฉลวยบุษบาก็คิดว่าพี่น้องบ้านนี้มีอะไรก็คงจะถึงกันไม่อย่างนั้นลุงวิจักรที่มีงานรัดตัวและเป็นงานใหญ่ระดับประเทศคงไม่รู้เรื่องราวโดยละเอียดของเธอถึงขนาดนี้ แต่ถึงอย่างไรบุษบาก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าในความเป็นตัวตนทั้งหมดของลุงพีทแท้จริงแล้วเป็นอย่างที่เขาบอกกันกับเธอหรือไม่และลึกๆแล้วในความคิดของเขาในเวลานี้ได้คล้อยตามความคิดของยายปราณีไปบ้างหรือยัง ระหว่างที่ช่วยป้าฉลวยหยิบจับงานอยู่ในครัวกระทั่งออกไปรอพระเดินมารับบิณฑบาตที่หน้าบ้านบุษบาก็ถือโอกาสบอกเล่าถึงชีวิตประจำเมื่อครั้งอยู่ที่ตาคลีรวมถึงความสัมพันธ์ของเธอกับคนในบ้านนี้ให้ป้าฉลวยได้รับรู้ ป้าฉลวยฟังไปอุทานไปโดยเฉพาะคำว่าโถแม่คุณน่าจะนับติดอยู่ที่ริมฝีปากของป้า และพอเล่าไปป้าฉลวยก็บอกว่าเป็นบุญแท้ๆเลยหนูบุตรที่คุณพิชัยเมตตาถ้าไม่ได้มีเหตุให้ต้องมาอยู่ที่นี่อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าป้าก็คงขายของหน้ามันอยู่ในตลาดไปเรื่อยหลังยายตายไปแล้วก็คงเคว้งคว้างอยู่พักใหญ่เป็นแน่ มาถึงตรงนี้แล้วก็นับว่าเป็นบุญช่วยแล้วอย่างไรก็หมั่นสะสมบุญไว้เยอะๆป้าละเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าคนทำบุญเยอะๆจะลำบากน้อยป้าอยู่ที่นี่ป้ามีความสุขมากสุขตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายยังอยู่พอมาถึงคุณพิชัยก็ยิ่งใจดีเข้าไปอีกไม่เคยว่ากล่าวไม่เคยหวงกินอะไรไปไหนมาไหนทีก็มีของฝากมาเต็มไม้เต็มมือค่ากับข้าวไม่เคยถามว่าใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ถามอย่างเดียวว่าพอไหมมีอะไรจะเบิกเพิ่มก็บอกเป็นบุญของป้าเหลือเกินแต่ป้าเองก็ไม่เคยเก็บเศษเงินพกเข้าห่ออะไรหรอกนะถ้าเผลอจะใช้อะไรไปส่วนใหญ่ก็เผลอหยิบไปทำบุญหลวงพ่อบอกบุญอะไรมาป้าก็ทำกับท่านไม่เคยขาดเล็กๆน้อยๆก็ยิ่งใหญ่ได้ถ้าจะให้เป็นเงินร้อยทำบุญป้าก็จะบอกว่าให้คุณเขารับรู้และอนุโมทนาทีหลังทุกครั้งแหละ ระหว่างนั้นบุษบาก็รู้แล้วว่าป้าฉลวยนี่แหละที่จะช่วยคลายความสงสัยเรื่องของลุงพีทแต่วันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะซักถามรอให้วางใจกันรักกันมากกว่านี้เรื่องในอดีตของลุงพีทเธอจะต้องรู้อย่างแน่นอน ในวันนั้นน้าจัญญาแจ้งมาว่าท่านเข่งนัดดูตัวบุษบาและพรรณรายในเวลาบ่าย 2 โมง ดังนั้นคนทั้งบ้านหลังใหญ่หลังเล็กจึงพร้อมใจกันตื่นสายส่วนบุษบาหลังจากช่วยป้าฉลวยเก็บงานในครัวและกินข้าวเช้าซึ่งเป็นอาหารที่เหลือจากเมื่อวานก็ออกมาช่วยพี่บุญหลายทำความสะอาดบ้านเริ่มตั้งแต่กวาดและถูพอเสร็จงานบุษบาก็คว้านิตยสารออกมาเปิดอ่านพยายามเปิดไปดูหน้าบันเทิงเพื่อทำความเข้าใจกับวิถีชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้นของตน มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดฝันแต่เมื่อวันนี้ปมด้อยของเมียเช่ากลายเป็นจุดเด่นเพราะหน้าตาที่สวยแปลกจนใครๆก็ต้องเหลียวหลังมามองทำให้ชีวิตต้องเดินไปบนเส้นทางสายนั้นแม้จะตื่นเต้นแต่บุษบามั่นใจว่าบนเส้นทางสายนั้นเธอจะมีลุงพีทประคับประคองให้ทุกอย่างราบรื่นสวยงามแน่นอน อ่านอะไรอยู่หรือบุตรทำไมไม่ขึ้นไปนั่งอ่านบนโซฟาล่ะเสียงและกลิ่นหอมจากน้ำหอมที่บุษบาเริ่มคุ้นชินโชยมาพร้อมกับร่างกายสมส่วนเขาลงจากข้างบนมายืนอยู่ใกล้ๆอ่านคอลัมน์บันเทิงไปเตรียมอาบน้ำแต่งตัวบุญหลายเอาชุดมาให้หรือยังชุดอะไรคะเสื้อผ้าชุดใหม่ลุงให้พี่เสือน้อยไปดูมาให้เห็นว่าร้านซักรีดส่งมาตั้งแต่เมื่อวานยังเลยค่ะบุษบาตอบแล้วเห็นพี่บุญหลายเดินถือไม้แขวนเสื้อที่มีกางเกงและถุงกระดาษเข้ามา บุษบารีบลุกขึ้นยืน ลุงให้เสือน้อยคะเนหุ่นไซส์ให้ไม่รู้ว่าเสื้อกับกางเกงพอดีตัวไหมรองเท้าคับไปไหมรับไปเถอะเขาเรียกว่า first impression ให้เขารู้สึกประทับใจตรึงตราเมื่อเห็นเราตั้งแต่ครั้งแรกตอนแรกลุงว่าจะให้ใส่เสื้อกับกระโปรงแบบพวกสาวสาวสาวชุดล่าสุดแต่เสือน้อยเขาบอกว่าบุตรตัวสูงดูคล่องแคล่วใส่กางเกงน่าจะดีกว่าแล้วอีกอย่างพันเขานุ่งกระโปรงแล้วจะได้เห็นถึงความแตกต่างกัน ท่านเข่งเลือกทั้งสองคนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ท่านรับไว้พิจารณาทั้งสองคนส่วนจะได้เล่นบทไหนก็ต้องไปให้ท่านกับทีมงานดูตัวแล้วก็วิเคราะห์อีกทีบางทีตัวตนของเราเป็นแบบนี้พอไปให้สวมบทที่มันห่างจากตัวตนคนดูก็จะไม่อินดูจารุณีสิเวลาเขาเล่นห้าวๆแล้วก็น่ารักไหมล่ะแหม่มจินตลาก็ต้องเล่นแบบหวานๆเพราะว่าเขาสวยหวานไปเล่นหามๆก็ไม่ถูกใจคนดู แล้วบุตรมี character แบบไหนคะ บุตรสวยสูงแข็งแรงจริงๆบุตรก็เหมาะกับงานเดินแบบถ่ายแบบด้วยนะแต่งานพวกนั้นค่อยว่ากันเอาเรื่องที่จะไปพบท่านเข่งให้จบก่อนงานอื่นๆจะตามมาหรือไม่มันขึ้นอยู่กับวันนี้แหละ บุตรต้องแต่งหน้าอะไรด้วยไหมบุตรมีแค่แป้งกระป๋องเดียวนะลุงไม่ต้องหรอกไปแบบนี้แหละสวยน่ารักแล้วไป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 อาบน้ำแต่งตัวบุญหลายเข้าไปช่วยดูด้วยนะ บุษบาค้อมหลังผ่านตัวเขา อีก1 ชั่วโมงต่อมาบุษบาจากตาคลีพอถูกบุญหลายช่วยขัดสีฉวีวรรณใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ทันยุคทันสมัยแม้จะไม่ได้แต่งหน้าทาปากแต่ความอวบอิ่มเกินวัยทำให้โดดเด่นขึ้นมา ลงจากข้างบนมาประชันความงามกับบุษบาแต่พรรณรายกลับไม่ได้รับเสียงชื่นชมจากพี่ชายทั้งสองที่ดูตื่นเต้นกับบุษบาเป็นอย่างมากและที่สำคัญพรรณรายนึกเคืองที่ลุงพิษกับพวกเขาให้ความสำคัญกับบุษบามากกว่าตน จนถึงไหว้วานกันไปดูเสื้อผ้าชุดใหม่แล้วก็รองเท้าดีที่ลืมกระเป๋าสะพายไม่อย่างนั้นบุษบาคงลำพองใจไปกว่านี้ พรรณรายย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่น้ำตกคลองลานก็รู้ว่าที่แท้จริงเป็นเพราะเธอบังเอิญไปได้ยินแผนการจึงได้ถ่ายรูปสวยๆให้พี่ๆนำไปเสนอคุณน้าจันยาถ้าไม่ได้ยินทุกคนก็คงไม่ให้ความสนใจในรูปโฉมของเธอไม่ให้ความสำคัญกับเธอ พรรณรายกัดฟันกรอดโดยในใจคิดว่าคอยดูไปเถอะชาติกาอย่างบุษบาหรือจะมาสู้คนที่มีชาติกำเนิดเป็นหงส์อย่างเธอได้ ครั้นพอทุกคนพร้อมจะเดินทางพี่ชายก็ถามพิมพรว่าแล้วพิมพ์จะไปด้วยชุดนี้หรือ พี่พิมพ์เขาไม่ไปค่ะคุณลุงเขาปวดหัว ไม่ใช่ค่ะถ้าพิมพ์ไปลุงก็ต้องเอารถไป2 คันขออยู่ที่บ้านดีกว่าทุกคนจะได้เดินทางกันง่ายๆแล้วอีกอย่างพิมพ์ไม่ชอบรถติดของกรุงเทพด้วย มันเป็นเพียงข้ออ้างแท้จริงแล้วพิมพรไม่อยากไปเห็นภาพบาดตาตำใจเพราะเมื่อทั้งบุษบาและพรรณรายกำลังเข้าสู่วงการเธอซึ่งเป็นผู้หญิงรุ่นเดียวกันกลับต้องไปยืนดูเพื่อทำอะไรกันแค่ต้องระเห็จจากตาคลีพาน้องสาวให้พ้นคดีชู้สาวพิมพรก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเธอจะแย่แล้วเพราะเมื่อมาอยู่ที่นี่แม้จะเป็นเมืองศิวิไลที่ใครๆต่างฝันถึงแต่พิมพรกลับรู้สึกว่าเธอติดร่างแหพลัดพรากจากถิ่นที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอนและคนที่เคยรู้จักมักคุ้นให้ต้องลำบากใจ ประการสำคัญเธอรู้สึกคิดถึงพี่สิโรจน์เป็นอย่างมากแม้เขาจะไม่ได้ชายตาแลเธอแต่เธอก็มีความสุขที่ได้เห็นเขาเกือบทุกวัน พิมพรถอนหายใจออกมาก่อนจะเดินไปยังชั้นหนังสือคว้านิยายได้เรื่องหนึ่งก็วางลงแล้วคว้านิตยสารมาเปิดเปิดดูเห็นหน้าสารคดีท่องเที่ยวความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามา เมื่อคนอื่นออกไปผจญโลกใบใหม่แล้วเธอจะต้องมาอดทนอดอู้อยู่แต่ในบ้านกันทำไมสตังเธอก็มีแล้วเธอก็อ่านออกเขียนได้คิดได้ดังนั้นพิมพรจึงกลับขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพอลงมาก็พบบุญหลายนั่งอ่านนิตยสารอยู่ จะออกไปไหนหรือคะคุณพิมพ์ออกไปหน้าปากซอยหน่อยอยากไปเดินเล่นเปิดหูเปิดตาบ้างน่ะอยู่แต่บ้านก็เบื่อแต่คุณพี่ชัยบอกว่าระวังอย่าให้พวกคุณออกไปเที่ยวเล่นกันนอกบ้านนะคะกว่าลุงเขาจะกลับพิมพ์ก็คงกลับมาก่อนแล้วล่ะพี่หลายขอพิมพ์ออกไปเดี๋ยวเดียวพิมพ์15แล้วนะพิมพ์อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าพิมพ์โตแล้วแล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้ในกรุงเทพได้ด้วย บุญหลายทำหน้ายุ่งยากใจพิมพรจึงทำเสียงออดอ้อนถ้าอย่างนั้นพี่บุญหลายก็ไปกับพิมพ์นะไปกันสองคนลุงพิษคงไม่ว่าอะไรหรอกหลังบุญหลายพยักหน้าพิมพรก็บอกให้บุญหลายไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พอบุญหลายหายไปด้านหลังบ้านพิมพรที่แต่งตัวพร้อมกับกระเป๋าสะพายไหล่ก็วิ่งแนบออกจากบ้านไปทันที